โอ้ ลืมข่าว <laughs> ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้มาอยู่สวนทุเรียนครับ มีอยู่ประมาณจัก 160 ต้นครับ อยู่ที่ระยองครับผม สวนทุเรียนซุมนี้สิมีอยู่ประมาณ 150 หรือ 60 นี่แหละ แต่ว่าก็ใช้เวลาอยู่ 4 ปีกว่าครับ ถึง 5 ปี สามารถได้เก็บผลผลิตได้แล้ว คือเป็นหน่วย ถือว่าเพิ่นดูแลดี ก็มีหว่านยาทานังหลายอย่างครับ ที่ดูแลจนว่าได้เป็นหมากเป็นหน่วย คือตรงนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ด้านหลังของผมนะ มีแต่ต้นทุเรียนไป แต่เดี๋ยวนี้ผมก็อยู่แค่นี้ซื่อๆ บ่อยากย่างไปไกล เอาแค่นี้พอให้ได้ฮู้ได้เห็นครับ ว่าทุเรียนมันเป็นจั่งใด มันคือได้ 4 ปี คือได้กินหน่วยครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งซะนะ เฮาจะพาย่างเบิ่งจักเบิ่งเด้อ ว่าทุเรียน 4 ปีมันเป็นจั่งใดครับผม นี่ครับ เบิ่งเอา นี่ครับ ต้นทุเรียนใหญ่ นะครับผม เป็นฟางอยู่นี่ก็แสดงว่าเพิ่นมัดไอ้นั่นไว้ มัดบ่ให้ง่ามันโน้มลงหลายครับ เพิ่นสิปลูกไว้สองต้นเฮียงกัน เพื่อว่ามันสิตายครับ เฮียงกันไว้ พุ้นละครับ หลายเติบ ปีนี้ก็ได้หลายเติบครับผม สวนอยู่หลังบ้าน สวนทุเรียนในไร่เพิ่นว่า ของบ้านเพนะครับนะ ถือว่าได้ผลประโยชน์ ได้กินหมากกินหน่วยแล้วครับ เพิ่นก็สิขุดสานี่ลึก โอ้ ลึกหลาย ประมาณ 5-6 เมตรครับ สานี่นะ เพื่อว่าได้ใช้น้ำใช้ในดูดขึ้นมาครับ เจ้าน้อยก็แต่งกิ่งนำนะครับเด้อ สิได้แต่งกิ่งนำ อันนี้เป็นต้นที่ว่าเพิ่นซื้อมาก็บ่แพง 5 บาท 10 บาท เอามาต่อให้มันหาอาหารใส่กันครับ แล้วเขาก็หมายถึงว่าพรวนดิน พูนดินขึ้นให้มันสูงนะครับ จากระดับพื้นเดิม เป็นจั่งซี้ไป เห็นบ่ครับ เฮามาติดตาตัว นี่ครับ ทาบกิ่งเข้าไป บนติดตาทาบกิ่งอยู่ต้น ไปซอยเป็นเลี้ยงลำต้นโตที่ไปสร้างหมากสร้างผล ต่อไปมันจะเป็นสิ ใหญ่ดี อยู่หลังบ้านยามเป็นหน่วยเป็นหยังก็โอ้เต็ม นี่ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย นี่ครับ ก็น้อยๆ พุ่นเด้เนี่ย ต้นจังซี่ครับ เพิ่นก็ฝากมานี่ต้นแท้ อันนี้ต้นทาบเพื่อให้รักษา เอาอาหารตัวนี้ลำเลียงขึ้นมา มารักษาต้นตรงนี้ครับ คือได้เห็น โอ้ย พามาเบิ่งบ่อน้ำนำ บ่อน้ำตรงนี้คือขุดลึกประมาณ 5 เมตร 6 เมตร เพื่อได้ว่าเอาน้ำขึ้นมาหดทุเรียนนี่แหละครับ นี่ครับ สระก็บ่ใหญ่ปานใดดอกนะ นี่ แต่ว่ามันลึกครับ อยู่นี่ก็มีปลา มีหยังได้หลายอย่าง เป็นปลาธรรมชาตินำ ปลานิล ปลาหยังเพิ่นเอามาปล่อยนำ นี่ครับ ลึกมากๆ แล้วก็สูบน้ำขึ้นมานี่ มานี่โดยที่มีใช้สปริงเกอร์รดครับ เปิดเป็นเวลา ยามบ่ายๆ เพิ่นก็เปิดเทื่อหนึ่ง ตอนเช้าแต่ดึกตี 5 เปิดครับ เพราะว่าพวกนี้น้ำไม่ถูกใบมัน แล้วมันสิเฉาตาย เพราะว่ามันซุมนี้ใบมันนะครับ น้ำค้างแล้วยามมื้อเช้าต้องหดไปเป็นละออง คันสวยมาแดดหลาย นี่ แดดถืกหลายนี่มันสิหมายถึงว่ามันขึ้น มันสิลวกครับผม เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ พาชมสวนทุเรียนใหญ่หลายเลยเนี่ย ใหญ่ละ 4 ปีเนาะ ครับ แค่นี้ก่อนครับ ครับ โทษด้วยครับ สวัสดีครับ